สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาหาเห็ดอีกแล้วเด้อจ้า ฝนก็ตกบ่ออกบ่เซาจักเทื่อ ยางก็กรีดบ่ได้ มา มาเก็บเห็ดนี่ พอแล้วดอกหนึ่ง
พอแล้วนี่
เห็ดแดง
สวัสดีในป่าเลยวันนี้ ไอ้ใบไม้นั่นดูดู มึงได้ดอกแรกเลยเนี่ย ไป ยาว
กอแดงเด้อพี่น้องเอ้ย
กอหลวง
กอแดงหลวง กอหลวง เขาเอิ้นแดงหลวงบ้านนี้ ผู้ใดก็สิถามว่ายายเหลียวเก็บเห็ดอยู่ไส เก็บอยู่นครไทยเด้อจ้ะ อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกเด้อ หัก ปวกกินหัว ปวกมันหยาด บ่แม่นเฒ่าแล้วบ่ โอ้ โอ้ เริ่มแล้ว เริ่มเฒ่าแล้ว นี่นะ หาน้ำมันนี่นะ โอ้ย หัก
ปวกตาบหน่อย
เห็ดปวกหน่อย เห็ดปวกน้ำแกงหน่อย หัก เห็ดน้ำแป้ง ดอกกำลังแข็ง เห็ดนาขาวพี่น้อง เห็ดมันตอนนี้เริ่มวายแล้วเด้อ บ่ค่อยมีเห็ดแล้ว แต่รอฝนเซาเด้อ ฝนเซาเกิดอีกชุดหนึ่ง ตอนนี้ฝนซุบคัก
เห็ดลายดอกมันใหญ่ๆ ข้างล่าง
เห็ดกอแดง ดอกเดียว ขา วู้ ขา ขายังไงเลย
สองดอกเด้
เห็ดแดงซ้ำเน่าแล้ว
อันนั้นได้บ่นะ
บ่ เน่าหมดทั้งสองอันเลย
โอ้ น่าเสียดาย อุ้ย สองดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง ข้างบนนั่นดอกหนึ่ง สวยเลยเนี่ย
เต็มกะตาเลย
ข้างบนนู่น ตามไปพี่น้อง ย้ายไปแล้ว แวะออก โอ้โห
อีกดอกหนึ่ง สามดอก ดอกน้อยอยู่ทางใต้
โอ้ ได้สามดอก โอ้ พี่น้อง
บานหมดแล้ว
บานเมื่อวานไม่ได้เข้ามา ฝนมาตกนำโพด เห็ดหาดหลายหลาย
เออ ขึ้นบ่ได้ ขาออกมาแต่ขาดอกก็อยู่แต่ดอก
หินทับพี่น้อง
โอ้ย เห็ดผึ้งนาฮอ เห็ดน้ำหมาก นี่ดอกหนึ่ง เห็ดไข่เกิดนำทาง เห็ดปวกดอกเดียว เห็ดปวกกับผ้าได้นี่ โอ้ ดอกหลุดขา อันหนอนกินขาแล้ว เห็ดกอแดงจ้า เดี๋ยวมึงดอกนี้อีกก่อน โอ้ เฒ่าแล้ว โอ้ย เฒ่า พอได้ปิ้งป่นอยู่ดอก อันนี้เอาได้บ่นี่ บ่ได้ดอก อันนี้เฒ่าแล้ว เอาไว้เพิ่นเป็นเสื้อ เสื้อเป็นแนวอยู่นี่ เอาบ่ได้ มาเคลียร์เบิ่งนำหมู่นี่ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งกำลังน้อย โอ้ย หัวหลุด ไก่คน เห็ดหาด มื้อนี้เก็บเห็ดหาดนำเด้อ มื้อนี้เด้อ ยาง เห็ดยาง ย่อยออกคือน้ำนม ปาด เห็ดกอใหญ่
เมื่อวานก็มาก็คือบ่เห็น
มื้อวานเฮาบ่ได้เข้าหม่องนี้ ปื้ย เบิ่งขาพี่น้อง
มานี่คือกัน อุ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ จังขาวอยู่
ยังงามเลย เห็ดกอแดง โอ้ย ขาเนาะ ปึดบ่นึง
อุ้ย ดอกนี่เน่าพี่น้อง ดูดู
เน่า เน่า
ดอกบักใหญ่เลย
เน่า ดอกซ้ำจาน
อยู่ใต้ร่มกอนี่
ร่มกอ บ่แม่นร่มขอ
เออ ร่มกอ ตัวเขาเรียกต้นกอแดงว่าดี
ต้นกอแดง เห็นบ่ หน่วยมันโลดเต็มดิน อุ้ย ขา
อยู่ลึกกันนะ
ขาอยู่ลึก งามๆ เอา เห็ดเผิ้งพญาเต่งโยนมาให้ เห็ดเผิ้งสองดอก เห็ดเผิ้งตอง พอได้แกง ยุงก็หลาย ขาเนาะ ลึกดี
เบิ่งดู เห็ดอะไร ดูดู พี่น้อง
เห็ดเผิ้ง อุ้ย เอาได้ เอาได้ แกงได้อยู่
เท่าหน้ายายเหลียวเลย
แข็งเลย
เบิ่งเห็ดผึ้งหน่อย
โอ้ย หม่องใดก็บ่หม่มแต่เขาเคลียร์เนาะ ได้อันหนึ่งก็เอาละ ยอดได้ยอดมัน ยอดได้ยอดมัน มื้อนี้พี่น้องก็ได้ส่ำนี้แหละ แต่พอได้แกงเห็ดบ่ค่อยออกแล้วจ้ะ ฝนมันตกสุโพด เบิ่งสนเศร้าก็สิออกคักอยู่ดอก มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้ ติดต่อติดตามกันคลิปหน้าเด้อจ้า